สวัสดีครับผมแน็กนะผมจากเพจ NAXBIGBIKE นะครับผมวันนี้เราพามาดูกับเจ้า Yamaha tracer เก้าร้อย gt รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม รถคันนี้ก็เป็นรถที่คุ้มค่านะครับผมส่วนตัว Yamaha ให้ของมาคุ้มค่ามากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะมาเป็นมีปี๊บข้างนะครับผมพร้อม rack ตรงรุ่นนะครับครบ สาม ใบเลยนะครับ ตัวมือจับหลังเดิมนะครับ ยังอยู่ให้ยังมีให้นะครับผม เจ้าของรถได้มีการเปลี่ยนปั๊มบนนะครับผมเป็น Brembo Corsa นะครับของแท้นะครับผม ชุด crash bar นะครับผมสปอตไลท์หนึ่งชุดนะครับผม ยางใหม่ๆเลยนะครับผม ดอกลึกๆ การ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นนะครับผม อันนี้นะครับเจ้าของรถทำการติดฟิล์มที่ไฟหน้านะครับผมสามารถลอกออกได้นะครับ ถ้าไม่ชอบนะครับผม มีบาร์จับอุปกรณ์นะครับผมเป็นของ เอส อาร์ ซี มาให้ด้วยนะครับผมนะครับ ตัวรถสีเดิมทั้งคันนะครับผม ไม่มีล้มหรือชนหนักนะครับผมรถคันนี้มีแค่ล้มแปะนะครับ อยู่ทางฝั่งนี้นะครับผมตำหนิอยู่ตรงกัดแฮนด์นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรง crash bar ตรงแถวตรงนี้นะครับผมผมได้ทำการเอาสีแต้มแล้วนะครับ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับผมอยู่ตรงนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมรถ service ตลอดนะครับผมสามารถเช็คประวัติ service ได้นะครับ ตัวรถวิ่งมา สามหมื่นแปดพัน โลการันตีไมล์แท้นะครับ ตัวรถก็มีเป็นระบบ cruise control มาให้นะครับ มี traction control และ เอ บี เอส เป็นพื้นฐานของรถคันนี้อยู่แล้วนะครับผม มีโหมดขับขี่นะครับ ก็เป็นโหมด A B นะครับผม แล้วก็โหมด Standard นะครับ โหมด A ก็เร็วแรงเต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของ traction นะครับ ก็จะมีมาให้นะครับผมนี่นะฮะ ปุ่มปรับ traction นะครับผมนี่ฮะตัว traction จะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ นี่นะครับผม ตัว traction จะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถมีอุ่นมือให้นะครับ heat grip นะครับ สามารถปรับได้ด้วยจอยสติ๊กตรงบริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ สามารถเลื่อนปรับตรงนี้ได้ตรงนี้หมดเลยนะครับผม แล้วก็จอเป็น ที เอฟ ที นะครับ อันนี้เป็นไฟบอกเกียร์นะครับผม โอเค ตัวรถสมบูรณ์ทุกจุดครับผม ระบบไฟติดครบทุกจุดหมดครับ โอเค คลิปนี้ก็พามาดูกับสั้นๆนะครับผมกับเจ้า Yamaha tracer เก้าร้อย gt คันนี้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ ห้า หก หก นะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถไบค์ทั่วประเทศเลยนะครับผม คันนี้เปิดราคาเบาๆนะครับผมลืมบอกไปแค่ สองแสนสี่หมื่นกับอีก เก้าพัน บาทนะครับผม ราคาคุ้มค่าทุกบาทที่จ่ายแน่นอนครับผมกับรถสภาพนี้ service ตลอดนะครับผม โอเค คลิปนี้สั้นๆกับเจ้า Tracer คันนี้ครับผม ขอบคุณครับ